Baby shark จุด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  Baby shark จุดจุดจุดปลาฉลาม ผัดหูฉลามจุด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 หูฉลามปะดำปะตะดำปะปะดำตำตำตะดำปะปะปะตะดำปะปะ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม แล้วก็อยู่กันเช่นเคยในเซิร์ฟเวอร์ GTA MORGAN CITY ผมจะพาไปลุยงาน ชำแหละหูฉลามกันนะครับวันนี้ โอ้แล้วก็ขอแจ้งให้ทราบอะไรนิดนึงเกี่ยวกับ APK 11 บางคนอาจพบปัญหา ที่ว่า โหลด APK 11 มาติดตั้งแล้วทำไมแอปไม่เห็นไม่ขึ้น ตอนนี้ที่แอปไม่ขึ้น เพราะว่า แอดมินได้ทำการลบไปก่อน เพื่อนำไปปรับแก้ไขในบางส่วนเนาะ เดี๋ยวถ้าโหลดอะไรได้ยังไงก็รอติดตามได้ที่เพจ Facebook GTA MORGAN CITY นะครับ ส่วนใครที่โหลดไว้ตั้งแต่วันแรก และยังไม่ได้ลบก็สามารถเล่นได้ตลอดนะ อย่าไปลบล่ะ เดี๋ยว โหลดคืนไม่ได้เนาะเดี๋ยวรอทางแอดมินทางเซิร์ฟเวอร์เขา ปล่อย APK มาใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เอาไปแก้ไขอยู่นิดหนึ่งเนาะอ่ะเรากลับมากันที่เรื่องงานหูฉลามชำแหละหูฉลาม งานชำแหละหูฉลามจะเป็นงานที่เราต้องเป็นเอามีดเอาไปแบบชำแหละหูฉลามนะตัวฉลามเลย มันจะเป็นตัวใหญ่ๆบักเอฟเลย แล้วมันก็จะได้ EXP ที่สูงด้วย เหมือนงานไอ้พวกผลิตรถยนต์อะไรต่างๆกันเลยเลเวลที่ต้องใช้น่าจะเลเวล1ทำได้มั้งนะ ตอนตัวโลหมอผมเลเวล3เนาะ ก็ทำได้เลย ก็ลองไปทำกันดูครับ อันนี้จะเป็นอีกโลหนึ่งที่ผมเล่นนะ เป็นโลหมอเมือง SF ฮับ GPS เลือกสถานที่งานถูกกฎหมาย เลือกงานชำแหละหูฉลาม จะอยู่ณส่วนนี้ของแผนที่นะครับ นี่เลยตรงรูปธงมันจะขึ้นให้เลยนะจ๊ะ ไปเราไปกัน ภาพสวยมากเลย ใช้ตัวเกมภาพสวยที่ผมแจกไปเมื่อคลิปที่แล้วคลิปนู้นน่ะที่ฉลอง300 sub น่ะ แล้วเอามารวมกับ APK 11 สวยมากจริงๆดูสิ ว้าวเท่ สวยมากโอ้ ใครอยากได้ตัวเกมก็ไปติดตามที่คลิปที่แล้วเลยครับที่ผมฉลอง300 sub แล้วจะขึ้นตัวไอให้ก็ได้ มีวิธีการลงด้วย ไปดูกัน มาถึงแล้ว แป๊บเดียววาร์ปมันเลย มีฮอซะด้วย จอดรถก่อนสักครู่นะครับ ให้เราวิ่งไปตรงนู้นเลยนั่นๆๆดูมีฉลามมากมายนะนู่นจะอยู่ทางขวาสุด ของตัวอาคารเลยเนี่ยกด N เพื่อใส่ชุดทำงานนะ ไม่งั้นเราจะทำงานไม่ได้นะครับ ต่อไป ไปซื้อมีดก่อนเลย เพื่อนำไปชำแหละหูฉลาม กดซื้อ500 บาทปึ๊บ ของผมมันไม่เห็นเป็นมีดนะเป็นเพราะว่าตัวเกมมันมีโมเดลอาวุธอยู่มีดกลายเป็นขวานอะไรอย่างนี้ เท่ๆเลยถ้าเราจะชำแหละแล้วก็กดตัว N นะ ปึ๊บก็ได้หูฉลามมาหนึ่ง หูฉลามเราต้องรวบรวมให้ได้10หู แล้วก็ค่อยนำไปแพ็คตรงจุดที่เขาให้แพ็คนะ แล้วมันก็จะได้1แพ็คเมื่อเราแบบรวบรวมได้10หูแล้วมันจะแพ็คเป็น1แพ็คนะ แล้วก็ชำแหละนะ ท่าทางการชำแหละนี่ก็สมจริงอยู่นะ มันแบบเหมือนคว้าทองคว้าท้องปลาอะ เพื่อเอาไส้เอาหูอะไรมันออกมาหูฉลามนี่มันคือส่วนไหนนะ ตรงปีกนี่มันหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเขาเรียกว่าหูฉลามไหม เดี๋ยวผมดู Google แป๊บหนึ่ง อ๋อผมไปดู Google มาแล้ว ไอ้ส่วนบนน่ะไอ้ที่เป็นสามเหลี่ยมเหมือนที่แบบ นั่นแหละบอกไปถูกอ่ะมันเป็นหูฉลามนะที่เขาเรียกกันน่ะไอ้ข้างบนน่ะ แล้วก็ชำแหละไปเรื่อยๆนะ เพื่อนำหูฉลามไปแพ็คนะครับ เรื่อยไปเลยมา ผมมีคำประโยคหนึ่ง ผมฟังมาจากไลฟ์โค้ชใน TikToker ในวันที่คุณปวดตด คุณก็ตดไปเลยอย่าไปอั้นไว้เพราะว่า ถ้าคุณเพ้อตดออกมาอีกเมื่อไหร่ มันอาจจะกลายเป็นขี้ก็เป็นได้ <laughs> เมื่อเราชำแหละหูได้10หูแล้ว ให้รวบรวมนำมาแพ็คตรงนี้กด N ได้เลยเพื่อ packing ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป จะได้ EXP บวก6และหูฉลามมา1แพ็คมาดูได้ที่กระเป๋า การทำงานของเราเลย นี่ได้มา1แพ็คก็จะอยู่ในกระเป๋า อันนี้ผมไม่ได้ซื้อกระเป๋าหรือว่าอัปเกรดกระเป๋ามันก็จะมี20ให้ ถ้าใครแบบอยากเก็บ ของจากการฟาร์มได้เยอะๆแล้วก็ต้องไปอัปเกรด จากแต่ที่ตลาดน้ำก็มีให้อัปเกรดทีละขั้นทีละเลเวล หรือใครจะเติม VIP ก็เพิ่มกระเป๋าได้เหมือนกันพรีเมียมก็ยิ่งดีแล้วเราทำวนไปอีกวนไปเรื่อยๆอีกสักหน่อยแล้วกัน เพื่อให้เห็นว่ามันช้าหรือเร็วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ มันช้าไหมมันเร็วหรือเปล่า ลองมาทำกันดูได้ EXP ที่ได้รับ มันเท่าๆกับ งานผลิตรถยนต์เลยนะ ที่ผมแนะนำไปงานที่ได้ EXP อ่ะ งานหูฉลามนี่เมื่อก่อนเขาปิดไปเพราะว่าเหมือนมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างและตอนนี้ได้มาเปิดแล้วเนาะ งานหูฉลาม ก็เข้ามาฟาร์ม EXP หรือแบบ เอาไปขายอะไรก็ได้นะเอาหูฉลามไปแพ็คไปขาย เดี๋ยว จะไปขายที่ไหน ต้องไปขายตลาดน้ำนะหูฉลามแพ็คเดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยวขอรวบรวมหูฉลามอีกสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็แพ็คส่งเนาะ การทำงานในเซิร์ฟเวอร์มอร์แกนเราต้องขยันนะครับเพื่อที่เราจะได้เงินและ EXP ที่เยอะขึ้น คนที่ทำงานลวกๆและประสบความสำเร็จ นั่นก็คือ คนขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> เป็นไงล่ะเทียบนะ <laughs> ไปไปไปแพ็คอีกแพ็คอีก packing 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 หูฉลามอีก ปึ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวอีกหน่อยแล้วอีกหน่อยนะคงไม่เบื่อกันเนาะขอฟาร์มอีกหน่อยนึง เอาให้ได้3แพ็คแล้วไปขายกัน โจ baby shark ดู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  baby shark ดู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 ปลาฉลาม ปลาฉลามตัว big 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 ปลาฉลาม big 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 โอ้หูฉลาม หูฉลามดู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 หูฉลามดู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  ต้มยำผัดเผ็ดหูฉลามกันดีกว่า ดี งานชำแหละหูฉลามดีอยู่ แจ่มแจ่มเลย ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ หาวเว้ย หาวหาวหาวคนทำคลิปหาว ใครอยากแบบ เสนออะไรก็เสนอมาได้นะครับใต้คอมเมนต์เลย พยายามจะตอบให้ได้ทุกคลิปเนาะทุกคอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวตอบกลับเองนะจ๊ะ คลิปดีขึ้นไหม หรือปรับปรุงตรงไหน ก็บอกมาได้ครับว่าปรับปรุงตรงไหนดี เราจะได้แบบทำคลิปวิดีโอออกมาให้มันดีขึ้นเนาะ บางทีก็อาจจะพูดวนไปเพราะว่าอะไรอะคิดคำที่จะพูดไม่ออกอะไรบางที มันก็ไปมั่ว พูดไปมั่วบางทีเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายอ่ะ เดี๋ยวแพ็คกันต่อ เฮ้แพ็คสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอาไปขายกัน
เฮ้ยหัวอะไรวะ
หัว CJ
ก็เท่เลยอะ
ใช่แล้วต้องไปสุ่มแล้วไหม สุ่มได้ที่กาชา SS3 นะจ๊ะ
ผมไม่มีเลยอะตังค์หมดละ
โอ้ เดี๋ยวไปขายหูก่อนนะ ลืมบอกหัวที่ผมใส่อยู่เป็นหัว CJ ที่ได้จากกาชา SS3 นี่เลยฮึบ กาชา SS3 มาแล้วสามารถสุ่มได้ที่จุดสุ่มกาชาทั่วประเทศมอร์แกนของเยอะแยะมากมายสวยๆทั้งนั้นเลย ทับ GPS เลือกสถานที่ต่างๆเลือกตลาดน้ำ ปึ๊บไป อยู่ตรงนี้ของแผนที่ธงแดงๆเหมือนเดิม ไปขายกันเลย ขายแพ็คหูฉลามกันที่ตลาดน้ำลุย บุนบุน ภาพสวยเหลือเกิน มาถึงแล้วเดินเข้าไปข้างในตลาดเลย จะอยู่ท้ายซอยเลยสุดซอยเลยนะครับ คนรับซื้อหูฉลามแพ็คอยู่ท้ายซอยเลยครับเดินไป นี่ไง กด N เพื่อขาย โอ้ตอนนี้ราคา250 บาทถือว่าเยอะมากเลย เราพิมพ์จำนวนที่จะขายไป เรามี3ก็พิมพ์3ไปเลยครับ ได้มา750 บาทเยอะมากๆเลยถ้าทำเป็นชั่วโมงน่าจะได้หลายบาทและได้ EXP ซะด้วยแจ่มจริงๆ คลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วครับไม่มีอะไรมากเรียบร้อย ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกิ้งกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้เพื่อนๆมาดูกันนะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามและดูตลอดนะครับไปแล้วนะบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ